ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้ก็อยู่กับ skin แมงมุม ใต้แสงสปอตไลท์นะเจ้า my god เป็น skin แจกฟรีในกิจกรรมนะคะ oh my god ก็คือเป็น skin หนึ่งที่สวยมากๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นนางกันนะจ๊ะ ถ้าใครยังไม่ได้ skin ก็อย่าลืมไปแลกกันนะจ๊ะในร้านค้ากิจกรรมเนาะ กันแบบน่าจะได้กันตั้งแต่วันแรกๆ แล้วมันใช้แค่600ตั๋ว เข้าชมตั๋วอะไรสักอย่างนั่นแหละ600เอง ก็คือแบบ skin ก็สวยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ มันแอบขายแบบอะไรแดนเซอร์ <laughs> เหมือนรองเท้ามันเหมือนรองเท้าแดนเซอร์เลยอ่ะ เห็นไหมทุกคนโอ้ยสวยมาก แบบเรืองแสงออร่าเกินนะ ไปดูกันในเกมดีกว่าทุกคน
CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 11 11 Clever Coin คูณ 2 oh my god สำหรับเกมมากมายบน website และยัง add ไลน์เพื่อไปดูโค้ดส่วนลด 100 บาท ด่วนนะจ๊ะ มีจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% oh my god และยังมีโค้ด CONYZ ใช้ได้ตลอด ลดเพิ่มลดอีกนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้โค้ด CONYZ ด้วยนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก
มาเลยนะคะกับ skin นี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะโดนจุกจนตาเหลือกหรือไม่ หรือว่าเราจะตบเซอร์ตายแบบแอะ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 นะคะเรามันจะเหลือชีวิตรอดไหม เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าไป skin นี้ก็สวยนะเนี่ย เอฟเฟกต์มันดูเวอร์ดีเนาะตรงอีดอกกุหลาบข้างหลังมันอะก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะทำไมมันคุ้นๆแปลกๆ เหมือนเราเคย พบเจอแบบนี้มาก่อนเนาะ โดดลงมาเลยนะคะ แล้วเดินไปทางไหนอะ <laughs> ป่าวงกตนะคะอองอีกแล้ว ยังไงเอ่ย ตรงนี้มีคนไหมคะ หูเหมือนจะขึ้น เหมือนจะเจอสาวน้อยนะคะ ทุกคนเห็นมันปั่นเครื่องอยู่ตรงนั้นอะแล้วแบบไม่ออกด้วยนะ จะเอ๋คะลูก จะเอ๋คะลูก หนูโดนนะเนี่ยลูก ตบไปทีหนึ่ง วู้สั่มเลย น้องสาวน้อยจะไปไหนคะ สาวน้อยจะไปไหนคะ ว้ายแอบตัวมันเล็กแล้วมันแอบอีนี่ ตัวมึงเล็กแล้วมึงแอบเหรอ ใครจะให้แอบคะ ตูม โอ๊ยไม่โดน ตูม ไม่โดน แงนว้ายโดนตดใส่ แงน ตูม <laughs> ไม่มองหน้ามองหลังนะคะลูก รู้จักสตรี ใยสปินไหมคะลูก รู้จักสตรีใยสปินไหมคะ ไปเลยค่ะห้อง VIP
ถึงไหมเนี่ยมันดิ้นหลุดก่อนไหมเนี่ย นึกว่าจะไม่ถึงแล้ว ปึ้ง ปึ้งว้ายอะไรเนี่ย เป็นอะไรเอ่ย ถูกแบบนี้นะถูกต้องถูกต้องแบบนี้ถูกต้อง ตบให้มันสนั่นไปเลยเห็นอีสาวน้อยเดินมาแถวนี้นะคะทุกคนเราเดินตามมันดีกว่า ว้า หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนคะหนูจะเดินให้ไกลห้องวีเหรอ <laughs> เดี๋ยวเจ๊จะลากไปให้ใกล้ๆที่สุดห้องวี รู้จักห้อง VIP ไหมคะ รู้จักไหมคะ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ว้าย ว้ายอะไรอ่ะ อย่ามันอย่ามันอีนี่ ทำตัวบั้งไฟพญานาคเกิน20 วิค่ะฉันรู้ โอเคเลยเราจะได้ลงห้องวีนะคะ ปึ้ง ว้ายอีนี่ ว้ายมันหลุดนะเนี่ยทุกคนมันหลุดนะเนี่ย ว้ายทันโอ้ my god <laughs> นึกว่ามันจะหลุดแล้ว ตึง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  ว้ายลงไปเลย อีนี่มันอะไรอีนี่ก็มัน super slow นะคะ ตายค่ะหนึ่ง อุ้ยอีนี่12หลบแบบนางเอกหมอลำถุยไม่โดน เงี้ยเงี้ย ติดใหญ่ไป เงี้ย ไอ้ตีไม่ทันอีถุยถุยถุยใหญ่ไม่พอ <laughs> มาเอาอีดีก่อนเอาอีดีก่อนให้มันกลับไปเถอะเดี๋ยวเราจะฆ่าสาวน้อยนะคะเราเอามาวางข้างในสุดเลยอีอัศวินเนี่ยใบบงใบอะไรฮะ อุ้ย มันเกิน ถุย ตูมลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไมคะลูก แงน แงน ถุยไม่โดนโดนไฟ โอ้ my god มันช่วยกันไปได้นะคะแต่อัศวินติดเสี้ยวนะคะ ไม่เป็นไร เราก็วางไปเลยอุ๊ยแต่แบบขนาดแบบนี้มันยังเครื่องเหลือ2เครื่องแล้ว อุมากอุ๊ยฉันเห็นอัศวินหาของนะคะ ทำไมถึงหาของคะลูก ทำไมหนูถึงหาของคะ ค่ะถุยจบค่ะแค่นั้นแหละ เจอสเลดของดิฉันไปอย่ามั่น อี smiley face ไม่ยิงพญานาคอีกแล้วหรอ เครื่องนู้นนะคะสั่นเดี๋ยวเราเดินไปเครื่องนู้นนะคะ หวังว่ามันจะมา อุ้ยสั่นเลย อย่ามั่นอีนี่มั่นอ่ะอี smiley face มั่นอ่ะ ถุย มัน อุ๊ยลูก้าปั่นเครื่องไหนเนี่ย อ้าวน้องลูก้า หนูปั่นอยู่ข้างบนเหรอคะพี่เห็นนะหัวแวบๆเมื่อกี้ คือมั่นเกินอีตี้เนี้ย นางน่าจะโหนมาฝั่งนี้นะคะ รอยเท้า อุ้ยนู่นนู่นวิ่งไปนู่น วิ่งไปแถวๆกองไฟอุ้ยรอยเท้ารอยเท้าฉันเจอแล้ว อยู่ไหนเอ่ยก่อนอีนี่จะตายนะคะ อยู่ไหนเนี่ย ปีเปอร์ค่ะลูก อุ้ยอยู่ไหน อยู่ข้างบน ได้เลย อยู่ข้างบนนะคะ ค่ะทุย ยังไงคะ ขากทุย ว้า ยังไงหนูก็ตายค่ะ ปักปีเปอร์โอ๊ยช็อตทำไม หนูจะช็อตทำไมคะน่ากลัวเกินโอ๊ยมาให้ตีเดี๋ยวนี้ น่ากลัว น่ากลัวจังเลยนี่เอาปีเปอร์ไปอีกอันหนึ่ง ขากถุย ว้า ชนะว้ายลดเกินน่ะใช้ส้นสูงตีแบบพัวพัวพัวจบอย่าง happy ending <laughs> ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็ skin นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเอฟเฟกต์ที่เวอร์ก็น่าจะเป็นกุหลาบตรงข้างหลังนางมันแบบเบ่งบานออร่าเหลือเกินนะคะแล้วก็ skin นางก็จะเห็นได้ชัดว่าใช้ส้นสูงตบแบบสนั่นสนั่นเลยนะคะก็ประมาณนี้เนาะ skin ก็เราก็ไม่มีอะไรรีวิวมากแล้ว skin นี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะเอฟเฟกต์ก็มีแค่อะไรดอกกุหลาบที่แบบมีเอฟเฟกต์เรืองแสงเรืองแสงออกมาแค่นั้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์เกล็ดหิมะนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปที่ชอบคือส้นสูงค่ะเอาส้นสูงมาทำเป็นมือใช้ส้นสูงฟาดเซอร์แบบพัวพัวทุกคน oh my god skin นี้ก็คือ skin แจกฟรีนะคะทำใจนะคะเอฟเฟกต์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ทำใจนะคะมันเป็น skin แจกฟรี ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย